สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู ISUZU Hi lander นะครับ4ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว M นะครับ เดี๋ยวพามาดูกันว่านะครับรถมาจากโรงงานเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นโมเดล 24 นะครับผม ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับนี่ครับ เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะครับ ครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ตัวโมเดล 24 นะครับ ไฟเลี้ยวกับ จะมาขึ้นมาอยู่ตรงโคมไฟหน้านะครับผม เพื่อให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็รอส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ติด ฟิล์มนะครับ 3M เซรามิกนะครับผม ตัวนี้เป็น 60 รอบคันนะครับ แล้วก็จะมีนะครับคิ้วกันสาดนะครับ ที่ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็เบ้ามือจับประตูนะครับ แบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ ครอบฝาถังนะครับ แล้วก็จะมีกันลายบันไดนะครับ scuff plate นะครับผมนี่ครับ ที่แถมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็กระบะ liner ครับผม ด้านท้ายนะครับ ตัวโมเดล24นะครับผมก็ไฟท้ายจะเป็น 3 ชั้นนะครับ สวยนะครับผมตัวนี้ กล้องหลังนะครับ จะติดตั้งมากับรถนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องขณะถอยนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด M นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ 4 จุดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับผมหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ